โอ้ <laughs> โอ้ขาบนครับ
บานงาม โอ้โห
อืม
ของแท้
ครับสองดอก อืม โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับที่กระเติงหาเนาะครับผมวันนี้เข้าป่าหาเห็ดกอแดงเห็ดทั่วไปครับ
จ้า
ครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะครับเดือนกรกฎาคมปีหกแปดครับ
จ้า จ้ามื้อนี้มาเก็บเห็ดกะ โอ้ยแต่ใจก็ยังอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะเป็นห่วงคนทางบ้าน
ครับผม พี่น้องทางอีสานเขาเนาะครับ
อันบ้านสาวแนทนี่อยู่โพธิ์ศรีสุวรรณด้วยจ้ะจังหวัดศรีสะเกษเนาะแต่ว่าก็ยังมาบ่ถึงดอกจ้ะ
ครับ ครับผม ครับผม
แต่ก็เป็นห่วงแม่ห่วงน้องอยู่
ครับ
บัดนี้ แต่ก็มีคนเขาอพยพมาอยู่บ้านสาวแนทก็หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้ะสู้ๆ
ครับ ครับผม ครับ ไปเราก็ เก็บเห็ดกันนะครับเนาะรุ่นกันครับวันนี้
จะในเก็บเห็ดอยู่
เสียงใหม่เนี่ยนะครับ
เชียงใหม่จ้ะอำเภอแม่อ่อนเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะมาฮอดก็เข้าป่าหาเห็ด
ตัวมา
โอ
โอ้ย
้ยทำไมเป็นอย่างนี้ดอกแดงแห้งมัน มื้อนี้ฝนตกกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ
เห็ดผึ้งครับ
ปลาเห็ดก็มืดอยู่
ครับ
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหยังนะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแดงตาลายจ้ะ
ครับ ครับปลาจีเนาะ
งามเหมือนกันละเนาะ
ครับ
ทิ้งเอาไว้
ออกไก่กันแน่นอน
ช่วงนี้เราไม่รักกันเนาะ
อืมครับ
จริง
ครับ ครับไหนนะ
เนี่ยไม่ต้องยกก็ได้
อืม
ขาหักจ่อย
<laughs> อยู่เนี่ยอืม
ทั้งบานทั้งจูม สองดอก
อืมครับ โมงนี่ปลามละเนาะ
<laughs> เหมือนกำลังจะออกเนี่ยเนาะ
ครับ
ดอกบานก็มี บาน ออกสากมูเนาะโฮมนี่เนาะ
ครับ
แม่ก็ออกห้าเลย โอ้
โอ้เป็นก่อเลยครับ บานก็มีจีก็มีครับ
โอ้ยบ่ได้
ได้ก่อนเนาะ
โอ้
ได้ลักษณะขาเหนียวมดเป็นฝนเนาะ โอเคครับ
มาเมื่อวานนี่คือพอดี สองดอก โอ้ดอกบนนี่เขามี
อยู่ห่างไกลกัน อืมปะ สามดอกด้วยกัน
โอ้ ขาแข็งดี
ครับ
ปาดจุสิบ่เขา
เป็นครับ สามไหมนั่นครับ
มันจะออกตัวนี้
สอง
โอ้ยนี่ดิ
อืม ก็ พอที่ดีนะ มันปุ่นดอกครับนะ
โอเค
ครับ อืม
มาออกกลางแกนเห็ดไข่ สามดอกสามจูม
สามจีเนาะ
เห็ดผึ่ง เอาดอกเดียวให้ผึ่งแตะหวาน
ครับ
ขี่รถไก่ยางแนมมาเห็นดอกหนึ่งจ้ะ
เห็นดอกเดียวครับ ดอกจะเหมาะสนิทนะ จีเดียวครับจีเดียวครับ ครับ
โอ้ ขาชมพูหน่อยๆสีสมเนาะ
ครับ
นี่แนมมาเห็นอะไรแดงๆ
อ้าว โอ้
โอ้คู่กันเลย
ครับ เดี๋ยวก่อนครับ
โอ้หนุ่ม
ครับ ดอกเดียว
ขายาว
โอ้โห
ปงเคืองอยู่ดอกเดียวนี่
ดอกโตนเนาะ
นี่แต่โอ้ย ถ้าดูจริงๆหน
เสียงยังครับอันนี้ เสียงหมูป่าบ่เอ้า
เสียงหมูป่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะ ไหนเนาะตัวมันเนาะ
นั่นได้ยินบ่จ้ะ โตมันอยู่ไสอยู่
เอาไปทางใดล่ะเสียง
อยู่บนดอยพุ่น
ครับ
ปลายดอยฟังพุ่น
เสียงหมูป่า ละโงกครับ
ละโงกออกข้างงะแล้วเนาะจ้ะ
ครับ
ออกทุกปีหมองเนี่ย
ครับ โอ้ <laughs> เปิด
ยืนสูงเท่าเลยอยู่นี่เนาะ
ครับ ใส่เคียวครับ
จ้ะ อุ้ย <laughs> รุนแรงกับหนู มันจุ่ม มันไม่ไหวอ่ะ <laughs> จุ่มหน่อย สองดอก
โอ้สองดอกกันเนาะ อืม บานงามอยู่นะ
บานงามจังทองคน
ชี้หนึ่ง ดอกครับ
เห็นจริง
ครับ โอ้ ไงครับ ครับ บาน
บานงามเนาะ
ปัดมันงามขนาดครับ อืมครับ อืมครับ อืมสีงามขนาดเนาะ ครับ ปลาให้พึ่งครับทองคำ
ปาด ให้พึ่งต้องคำออก
ครับ อืมครับ อืมสีเนาะ ครับ ครับ
เท่า
เท่า ครับ
สองดอก สองดอกก่อนเดี๋ยวใส่
ดอกบาน
โอ้ บานเปิงเคิง
ครับ บาน ใส่ซาเบาไซเนาะ
โอ้ขายาว
อืมครับ บานงามอยู่เนาะ ครับเบาไซ
ไปใส่ตาบ่ใส่กันหล่นละ
ครับ ดอกนี้จะม่อน ครับ
ขายาวดิกัน ขึ้นมา
ยกยก ครับ โอ้บานงามอยู่เนาะ ครับ อืมครับปุ่น สามดอกสี่ดอกครับ เดี๋ยวบอใส่ลงไปเอาครับ จริงขนาดเนาะ อืมครับ หน้าผาครับ งามอยู่ครับดอกครับ สาวเน็ตอยู่ ข้างบนครับลงมามันได้เนาะจริงครับ ปุ่นครับ ครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่เราใช้ลงหน้าผา คนเดียวครับ
งามเนาะจ้ะเนาะ
เอาก็เสียดายครับมัน ดอกงามอยู่เนาะ ไม่ได้ก็
เอาไปอันนี้อู้อันนี้คือหัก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 
ได้ราคาสนิท ครับ เอาอย่างนี้นะ อืมครับ
อุ้ยหานะ
ครับ มัน มาอีกหันเฮ็ดแค่น้อยเนาะ
จ้ะ
มีกำลังใจมีแฮง
ได้บ่
โอ้
เอาขาไปไหน
นี่ก่ะ
โอ้
โอ้
<laughs> คือลอยมาอยู่อีก
ขนาด
<laughs>
โอ้ทางปุ่นครับชนะปุ่น
แค่นี้ก็มี
เอาเอาปุ่นกัน ครับท่านผู้ชมพอดอยสูงครับนี่ ดอกเนาะ
จ้ะ
เห็ดกอนี่จะออกดอยสูงครับเนาะ เกลือใส่ เข่งเบาไซครับเนาะ ถ้าเต็มเข่งเบาไซก็มีถุงอยู่เนอะ
มันเฮ็ดตะไคร้คนจะไปขี้มัน
ไปขึ้นบนดอยต่อครับ ก่อยมาเสร็จ ฝนตกแต่คืนนักเนาะ
จ้ะ
ดอยก็มื่น ครับ
มาดอยสูงเลยมื้อนี้เนาะ
ลงมาใส่นัดก่อยเนอะ โอ้นี่ครับ
ยังไงนี่ไปจุ่มเป็นจีบเป็น้
โอ โอ้บานสามบานสามบานนี่ได้อยู่ นี่ได้อยู่เนาะ
จ้ะ
สี่ดอกห้าดอกลูก
ดอก
เปิดก่อนครับเปิดก่อน โอ้เปิดก่อนได้ขอเป่าใส่ขอถ่ายรูปดีๆเนาะ โอ้ความงามของเปิดเนาะ การเลย <laughs> กันเนอะ ตีมัน ยากนะครับ
โอ้งางะทั้งนั้นเลยเนาะ
รอยอืมครับ ครับ อืม อืมกุยเบาไซเต็มแน่
ว่าทาง
ครับ
ฝุ่นเนาะน้ำพอซึมหมด บ้านเฮาตกบ่แห้ง
อืม ครับ อ๋อ
ตามมื้อนี้ก็เคยออกเนาะปุ่นดอกปุ่น
วังตะกร้าวังกระตาเลยนะ
<laughs> กระตาเปรี้ยวหูเหลืองได้บ่ดิ
ลงไปเก็บเนอะ <laughs> ปุ่นห้วยมันค่ะ จุ่ม อืม สามดอกนี่ได้อยู่เนาะ
จ้า
ครับ
ฝนมันตกเมื่อคืนเมื่อคืนเนาะ
ตกหนักเลยเนาะ
ตกตั้งแต่บ่ายสาม
ครับ
ฝนหยุดไปสองมื้อว่าแต่พายุเพิ่นออก
นี่เท่า <laughs> สีนี่ดีกว่า
มันเลยบานไว้เนาะ
ครับ มันตกใส่นักมันก็เน่าไว้ครับ ครับ จีน้อย
นี่ดอกเดียวบ่เนี่ย
ครับ มีกู
อุ้ย
โอ้ดู
ขา
พึ่งครับ
ผึ้งสาดรอบแรกออกหลายๆเนาะ รอบนี้ออก
ผึ้งสาดครับ
ปลาได้ผึ้งสาดเล่งหกเขาก็มาเห็นเนาะ หนึ่งจุ่ม โอ้ยดอกงามแฮง
โอ้ แดงงามใจเนาะ
โอ้ย
โอ้
สะออน ขากับสีชมพู
ครับ
ได้บ่เนาะจ้ะบัดนี้
อืม ดู ได้นี่ได้เหรอโอ
โอ้อันนี้ได้ขาวงาม
้ อันนี้ได้แล้วเนาะครับ
มีสองดอก
อืมดอกนี้ได้แล้วเนาะปล่อยไว้นี่ครับ ปะเป็นบวกตาบ
นี่นะ
นี่จะไงวะครับ
พอไปตำน้ำพริกได้อยู่
<laughs> ปิ้งเนาะ ปิ้งตำน้ำพริกครับ
หวานดีจัง
ครับ อืม โอ
อุ้ยไป้น้ำใบใหม่
อืม อืมโอ้
อืมจุ่มเต็มมือ
อืม
จุ่ม
สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยงามแฮะ
ครับ จี อืมครับ อืม อืม จีน้อยก็มีนะเนี่ย
ได้บ่ล่ะโอ้
โอ้ไม่ได้แมงกินตัวครับ
ขาไปตะหวานดีเนาะ
อืมดู อ้วนอุกปุกดอกนี้ก็จัดเหมาะ
ส่วนท่านนี้ก็เริ่มออกแล้วตอนนี้เนาะ
ครับ
ป้า
อืม
ด
อืมครับนี่ บ้านกับบ้านงามอยู่ ตุ้มกับตุ้มจัดงาม <laughs> เดี๋ยวแนทนี้พอเพ่พอเพ่
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ก็ปุ่นแถมสองดอกเนาะ เอานี่ก่อนครับ อาจจะมี คู่เนอะ
เดี๋ยว
อาจจะมีหลายดอกอยู่เนอะ เปิดเปิดเปิดอัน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 โอ้นี่ ครับ ครับอืม อ่า แต่แต่ปุ่น เห็นสองดอกครับ ท่านผู้ชม ขึ้นมาผิดหวังเนาะ
จ้ะ
ขึ้นดอยสูงครับ
อดเมื่อยหลายมื้อแล้ว
ครับ
อดมื้อวาน
อืม เนาะ
โอ้
แต่ละดอก
งามขนาดเลย
ครับ ดอกครับ ครับผึ้งไข่ อืมครับ อืม ผึ้งทองคำ
เจอเห็ดผึ้งทองคำ
ครับ
จัดเหมาะ
อืม
ขี้ข้านบ่ นอนออกเอาอะ
<laughs> โอ้ดอกเดียว อืม
เดี๋ยวสามสี่ดอกก็พอปนล่ะ
ครับ อืมครับ
ผมนี่ก็ออกดีตัวเนาะ
ครับ ใส่ถุงแล้วนี่ สี
ขาใหญ่ขนาด
ขาใหญ่อยู่เนาะ
ดอกงามนะ โอ้ยกรอบโปะ เป็นทองคำเนาะจ้ะ
ครับ ดอกเดียวครับ อืมจีสองดอก อืม
โอ้
อืมครับ อืมจูม
โอ้ขายาวค่ะ ลบยังใส่ใหม่ๆนะจ๊ะ
โอ้
บานงาม
โอ้ขาบนครับ
โอ้โห
อืม
ของแท้
ครับ
ก่อแดงหนึ่งจุ่ม
เห็ดผึ้งครับ นี่ได้ก่อน
อึ๊บ ได้อยู่
ได้ไหม ครับ
เห็ดก่อจะก็เกิดอุกแท้นอ
จีครับ อืม
โอ้ยคือปากเลยบานแข็งขนาดนี้
อืม
จุ่มหนึ่ง
เนาะ เปิด พุ่น ครับ
บานงามๆ
ออกตามร่องน้ำเนาะ ครับ อืมครับ อุ้ยเหมาะขนาดครับเนี่ย
อุ้ยแต่ละดอกคุณไหม
โอ้ขากันครับ
หาอยู่ไสล่ะ อู้
โอ้
<laughs> เต็มกำมือ ลองได้บ่
ครับ ได้ก่อนมาได้แล้วเนาะ
ผุแล้วนะจ๊ะ
ครับ
ปีกมันใหญ่แล้วไปหอนเหือนมันก็สิเฒ่า
ไปล่างก็จะเละเนาะ
อืมแต่มันขาวๆสิค่ะ
ลองดอยไปหำไก่อยู่ครับ ตามทีคุณครับท่านนะ อืม
โอ้
โอ้
ยปิ่นปิ่น
เอามาเอามา ไหนล่ะคุณ หันหันหันหลายดอกอยู่
โอ้เป็นอยู่นี่
ใบไม้มันหนาครับ
อืมจ้ะ ขายาวค่ะ ไม่อยากไปในการปิ่นนี้ดีกว่า
ครับ เสียดายหน่อว่าจะนักเนาะ
จ้ะ
อืม
ไหนบ้าง งามเยอะหรอ อืม
โอ้งามอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
เขาเขาเขา มองหมดหนึ่งสนิทหมด
อืม ใบใหม่กลมๆโอ้
อืมครับ
ซ้ำน้ำเนาะจ้ะเนาะ งามอยู่
งาม โอ้
กำลังสิงอ่ะ
โอ้ พูดทันที
หมด
อืม
โอ้ โอ้
อืม
จุ่มเดียว อีกสองบานได้ไหม งามเนาะ
ครับ แต่ละดอก
ทำไมบานหมดเลย
สาวน้อยไม่น้อยไม่อ่อนเท่าหมดครับ
ดีนะเป็นจุ่มเนาะ
ครับ
บานใหม่ๆเลยไงล่ะเนอะ
ครับ โอ้ จีน้อยก็มีจีดอกบานก็มีครับ
ดอกนี้บ่ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
นี่
เปื่อยแล้ว
ทิ้งทิ้ง
อืม
โอ้
ดอกน้อยเป็น ได้เนาะ นี่ครับ
ออกมาสู่บังหินค่ะเงือดบังหินออก
ได้เนาะ
เนี่ยจ้ะ ขาก็แตกหมดเนาะ
ครับ
เก็บดอก
ขาน้อยขายาวครับ
จ้ะมาเออ ขายาวค่ะ เพิ่นก็ออกเนาะ
ครับ
คนละ
สองดอกเนอะสแนท ครับ ครับ
โอ้โอ้หมดครบเสาเนี่ย
มดแดง
มดแดง มดแดงแตกมาแต่ทางใด ชุบ
โอ้ยสองดอก
กี่ได้ดอกหนึ่งเลย วาด อย่างงาม
โอ้ห้ามดอง
เกิดแมนบ่เห็นเนาะ
ครับ
ใหม่ๆมันหนาจ้ะ
ครับ ดอกสามครับ
อุ้ย พาดเสาไฟฟ้าขาเหงา
ครับ
โอ้สีชมพูอองตอง
ดอกนึงเหมาะเหมาะ อืมดอก
เต็มมือ
สองดอกครับ เจาะ
อันนี้แม่งเจาะ อืมนี่มันเป็นเป็นวิกผมเงื้องๆขึ้นมาจากไหน ห้อยยังไงเฮ็ดเฮา เหลือ อวยมาทางพี่เห็นสองดอก อืม บางอย่าง
ครับ มันกำลังงามๆตำกันเนาะ ตาไว้ทั้งหลุมครับ หล่น <laughs> ถุงก็หล่น
นี่ก็จะเต็มละ อีกสองดอกจ้ะ ทานหอดหมองว่างถุงอยู่ได้เนี่ย หิวมานำไร มันจะอันนี้เนาะ
ครับ
งอเสือ
<laughs>
นี่อีกว่าทาง โอ้ยมาเลยทาง สองเอา
นี่ก็เต็มนี่ก็จะเต็มแล้วครับ จับพอดีพลิกบ้านจับพอดีเนาะ <laughs> ก่อยลงไปแล้วครับหาลงไปผมคำเนาะ
ขายาว
ตาม มาตามมา ยังงาม
บ่เอากับบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเสียดายเพิ่น
ครับ
ของเดียวนี่ ใหม่ขึ้นนานขึ้นเด้อ จุ่มหนึ่ง หนึ่งดอก
เหมาะขนาด
ตานี่ก็เต็ม
อืม
สงสัยยางเขาไปกำลังสิออกเนาะ <laughs> ยางกลับออกมา ดอกใหญ่ล่ะ
ครับ โอ้ สองดอกคู่กัน
อืมจ้ะ
จี อืม
สองอัน
ปะเนี่ยเจียนี่
เปิดติโท
เหมาะขนาด
ปาด
นี่
งามค่ะ
นี่ครับ จีงามๆเนาะ โอ้มีบานกันเนาะ จีบ่
ตึงบ้านตึงจีบ้านกับบ้านงามเนาะ
ครับ เสียง
อีกจุ่มหนึ่ง
ปอโต้ผลงานของเขาครับวันนี้
เออวันนี้หมานคักนะจ๊ะเนาะ
โอ้ ครับ
หมานจนหล่นตาใส่ถุงเลยเนาะ
ไปแต่ละป่าบ่เหมือนกันเนาะ <laughs> บางป่าก็ได้น้อยครับ
จ้ะ มาปลากับหมานมาปลากับบ่ออกเนาะ
ครับผม ครับผม
มาปลานี่หมานจะขึ้นด้วยไงซะเนี่ยบ่ใช่ก็ต้องหมานตลอด
ครับ ต้องมันเตียวครับ
มันยางใกล้นะจ๊ะเนาะ
<laughs> อย่างไก่หน่อยครับ
จ้ะ
โอ้ครับ นี่ในถุงนี่มีถึงบานถึงตูมเนาะ
จ้ะมันหล่น
นี่ก็มีบานจูมก็มี
มุมนี้มันบ่ได้แยกเนาะ
ศูนย์อะศูนย์อานกันหมดครับ
<laughs> แต่นี่จุ่มแข็ง
ครับผมนี่จูมส่วนมากจะจูม
นี่คัดออกแล้วจ้ะ
ครับ วันนี้ก็หมานสุดยอดแห่งวันครับ ครับผมเห็ดกอแดงครับเห็ดผึ้งเขาก็ได้อยู่เนาะ ได้มาหลายครับผึ้งทองคำ
จ้ะ
ผึ้งศาสตร์ครับ ครับผมวันนี้ก็ ลาปีละน้องปีบางก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมเนอะนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวนี้ได้หาบกันเนอะครับ
อุ้ยหาบจนคอนจนอันนี้เนาะ
ที่เอามาส่งเก๋เอามาส่งเข่งประมาณเนาะครับ
หาบไป
<laughs> เอามาเข่งเดียวครับอันตาเนาะหมานครับผม ไป
<laughs> จ้ะไป
ที่บ้านครับ
กลับบ้านกันเนาะจ้าบัดนี้เมื่อโทมแล้ว
ครับ
ค่อยๆไปเด้อวันนี้บ่ใช่บ่ใช่หาเพชรออกจากดอยจ้ะนี่